น่นอนนะครับ ทุกคันนะครับ ออกรถ หก บาทนะครับ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ เฉพาะล็อตนี้นะครับ
Feeling so good, just flex. Feeling so good, just twerk, baby. Yeah, I'm feeling so good, just flex. Feeling so good, just twerk, baby. I'm the best, baby, let me.
ซื้อรถยังไงให้เงินเหลือกลับบ้าน หนึ่งแสน บาท วันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะมาอัปเดตสต็อกนะครับ ให้ฟังนะครับว่า ซื้อรถที่ Ae Autocar นะครับ วันนี้มีเงินเหลือกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับรถล็อตนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะพาไปชมเลยนะครับ ว่าทั้งล็อตนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่จะเหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ คันแรกนะครับ เดี๋ยวพาชมเลย ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ นะครับ มิว เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ บอกได้เลยแบบนี้นะครับ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับ สองพัน ยี่สิบ นะครับ สี่ประตูนะครับ ตัว S คันนี้ สองพันยี่สิบ สี่ประตูตัว S นะครับ แบบนี้ก็เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน ได้นะครับ คันต่อมานะครับ คันนี้ อ่า ปาเจโร่นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ บอกได้เลยนะครับ หนึ่งแสน บาทได้แน่นอนนะครับ ทุกคันนะครับ ออกรถ หก บาทนะครับ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ เฉพาะล็อตนี้นะครับ คันนี้เลยนะครับ สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้เอ่อมีเรดาร์นะครับ ตัวนี้ท็อปสุด บอกได้เลย แล้วก็เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะครับ รอๆ คันนี้ สองพันสิบเก้า นะครับ ได้เครื่องตัวใหม่ ได้เกียร์ตัวใหม่นะครับ สองพันสิบเก้า แล้วได้เครื่องตัวใหม่ เกียร์ตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็น เอเวอเรสต์นะครับ คันนี้นะครับ ปาเจโร่นะครับ ราคาเบามากนะครับ สองพันสิบหก นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ล็อตนี้ที่พูดมานะครับ ราคาไม่ถึงล้านสักคันนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก ก็เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ ยอดฮิตเลยครับ คุกกี้เมืองไทยนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้ Black Top สองจุดแปด อ่า ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับ คันนี้ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาท สบายๆนะครับ คันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ยอดนิยมเมืองไทยเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ทรงชุดหน้า Type R หลัง Type R นะครับ บอกได้เลย รับเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ คันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยอดนิยมนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขายดีมากนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับ คันนี้เอาผ่านนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ได้สีดำนะครับ ได้ชุดแต่งนะครับ บอกได้เลยหล่อๆ แถมมีเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ คันนี้นะครับ ซี แอล เอ นะครับ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ บอกได้เลยนะครับว่า หล่อๆ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ คันนี้นะครับ อี สามร้อย อี สามร้อย ไฮบริดนะครับ คันนี้ สามร้อยไฮบริดก็เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ อี สองร้อย Coupe นะครับ อี สองร้อย Coupe นะครับ เหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ทุกคันนะครับ ออกรถใช้เงินแค่ หก บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ พร้อมกับเหลือเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับ ท่านจะเอาไปปิดหนี้ปิดหนี้ที่มีอยู่ที่ดอกเบี้ยแพงหรือว่าอะไรก็อันนี้ตามใจลูกค้าเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ที่เฮียจัดให้นะครับสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนนะครับ อยากได้รีบทักด่วนๆนะครับ แป๊บเดียวหมดนะครับ แบบนี้อยากได้ทักมาด่วนๆเลยสำหรับวันนี้เฮียไปก่อนครับ สวัสดีครับ